ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับช่อง JIKAN Channel นะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการ ตู้สุ่มกัน ตู้สุ่มทุกตู้เลย ไม่ว่าจะเป็นบิดวอลบิดวอลหรือเรสเรดดอ ก็อย่างแรกนะ ให้เรากดมาตรงที่ตู้สุ่ม ตู้นี้ก็จะเป็น ตู้ธาตุนะ ตู้ผมขอเรียกว่าตู้ธาตุแล้วกัน ตู้นี้ก็จะให้เราเลือกธาตุนะ ว่าจะเป็นว่าจะเลือกธาตุอะไร ถ้าเราเลือกไปมันก็จะเพิ่มเรทนะ ส่วนใบนี้ก็มีวิธีหาโดย จากกิจกรรม จากกิจกรรมบางกิจนะ ที่มันจะมีให้ กับอย่างที่สองก็จะเป็น พาส พาสนี้มันก็จะมีให้บางเลเวลนะ นี่ไง นี่ไง ตรงนี้เลย ตรงพาสก็จะมี ให้เหมือนกัน หรือว่าจะเอาเพชรซื้อมาก็ได้ แต่เพชรไม่ค่อยคุ้มอ่ะ อย่าไปสุ่มเลยตู้เนี้ย ถ้าแบบ จะใช้เพชรสุ่มอ่ะ อย่าไปสุ่มเลย บอกเลยว่าไม่คุ้ม นี่เราก็จะสามารถดูได้นะว่ามันเพิ่มเรทตัวอะไรมาบ้างนะ การเพิ่มเรทเนี่ยไม่ได้การันตีนะว่าเราจะได้ตัวละครนั้นๆ แค่ มันเพิ่มเรทให้เราเฉยๆ เพิ่มเพิ่มโอกาสออกอะ ส่วนตรงมุมขวาเนี่ยนะครับ ตรงมุมขวา ก็จะเป็น อ่าจำนวนการสุ่มนะ ถ้าเราสุ่มตามจำนวนเขาก็จะให้ของรางวัลประมาณนี้ สุ่มครบหนึ่งร้อยก็จะได้กล่องเลือกตัว S บวกมา ไม่ใช่ S บวก S ระดับ S ต่อมาก็จะเป็นตู้เพชรนะครับ ตู้ไดมอนด์นะ ตัวนี้ก็เป็นตู้ปกติเลยนะ ไม่เพิ่มเรทไม่เพิ่มอะไร แต่ใบนี้แต่ใบไดมอนด์เนี่ยเราจะหามาง่ายหน่อย ผมแนะนำให้เก็บไว้ทำ quest เอ่อ quest pass นะ ให้มาสุ่ม ก็ อาทิตย์หนึ่งสุ่มยี่สิบครั้งประมาณนี้ ก็ ก็เหมือน ตู้แบบตู้เพิ่มเพิ่มเรทเลย ตู้ตู้ตู้เพิ่มธาตุเอ้ยไม่ใช่ ตู้ธาตุ แต่ตรงนี้มันจะไม่มันจะไม่เพิ่มเรทการให้นะ ทุกตัวก็จะมีการออกเท่ากันหมด ส่วนตรงนี้ก็ตู้เงินนะครับ สุ่มไปเลยครับ ไม่ต้องห่วงนะ สุ่มไปเลยให้ครบหนึ่งร้อยครั้งทุกวันทุกวัน สำหรับ อ่าสำหรับพวกที่แบบ มีเงินอ่ะ มีเงินเหลือๆก็มาสุ่มได้นะ ตัวนี้ยังไงก็คุ้ม ก็จะมีแค่เศษนะ เศษตัวละครแล้วก็ของพวกอัพอะไรต่างๆ ก็อย่างนี้แหละ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะ อุปกรณ์สวมใส่ อุป อุปกรณ์เฉพาะอะไรประมาณนี้ ก็เป็นตู้กุญแจ ผมแนะนำให้เก็บให้ครบ สามร้อย ดีกว่านะ แล้วก็รอกิจกรรมมันมา แล้วค่อยสุ่ม ก็ตู้ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็เข้ามาเข้าเรื่องกันเลย เกี่ยวกับตู้ Red Door กับ Bit War นะ ก็สำหรับตู้ Red Door ก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะ ถ้ามันมา สำหรับตู้ Red Door กับ Bit War ก็จะไม่มีใครรู้เลยนะว่าตัวอะไรจะมันจะมาหรือจะมาตอนไหน เพราะว่ามันไม่มีแจ้งแบบ incoming แบบบอกมาเลยว่าตัวไหนจะมาตอนไหนอะไรยังไงนะ ตรงนี้ก็จะมีแบบแล้วแต่ว่าแอดมินอยากเอาตัวอะไรเข้ามาหรือยังไง ไอ้ จี เอ็ม เกมอะ แล้วแต่ จี เอ็ม เกมว่าจะเอาตัวอะไรเข้ามา ก็จะประมาณนี้แหละ แต่ก่อนเขาก็จะสลับมานะครับ อ่า Red Door หนึ่งอาทิตย์ Bit War หนึ่งอาทิตย์ แต่ตอนนี้คือแบบ Bit War คือหายไปเลย หายไปแบบหายไปเลย เหลือแต่ Red Door นะครับ ซึ่งวันนี้นะ วันนี้ก็จะมีตู้มาอยู่ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเลยแล้วกัน ตู้นี้นะครับสำหรับตู้ที่มาวันนี้ ผมแนะนำให้สุ่มนะ สุ่มเอาเซเนอัส หรือกวางกวางเอ็กของเรานั่นเอง ถ้าใครแบบ ถ้าใครยังไม่มีคือแบบหาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติม เพราะมันเป็นตัวที่เก่งมากไปได้ทุกทีมนะครับ แบบยิ่งแปดดาวยิ่งเก่งนะ สำหรับตัวนี้ มันจะเป็นการแชร์ damage อะ แปดดาวปุ๊บแบบเปิดมาแชร์ damage เลย ไม่ต้องรอ ulti นะ พอเข้า turn ที่สองเราก็จะสามารถ ulti ได้อีกรอบ ก็มีเพียงแค่นี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้ว บาย